กราบสวัสดีคนดูทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ครับผมพาทุกคนมารีวิวความโกงของ Boltbaron ใน patch โลกอนาคตที่มีดาบสายฟ้าเป็นตัวกลางและเล่นสาย สี่ ดาบโหดจัดๆมันจะเก่งมากไหมโกงขนาดไหนและเซตไอเทมประมาณใด วันนี้มีคำตอบเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันครับ สวัสดีคนดูทุกคนอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้ววันนี้ครับอย่างที่พูดไปเราจะพาทุกคนมาดู Boltbaron ที่โกงขึ้นกับไอเทมดาบสายฟ้าที่เป็นสาเหตุนะครับ ซึ่งอย่างที่พูดไปข้างต้นว่าดาบสายฟ้าเนี่ยมันถูกปรับมานะครับให้ทุกคนดูที่ status ก่อนเลยครับ status pure ๆนะคอมเมนต์มาบอกผมหน่อยว่ากากหรือเปล่าผมว่า status นี้กากที่สุดในเกมแล้ว บวกความเร็วในการโจมตี สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์และความเร็วในการเคลื่อนที่ แปดเปอร์เซ็นต์นะครับเรียกได้ว่าง่อยมากๆนะไอเทมชิ้นนี้นะครับแต่ครับข้อดีของมันคือเป็นไอเทมที่เขาเรียกว่าเพิ่มสกิลติดตัวมากกว่าแล้วทำไมไอ้นี่มันเด้งขึ้นมามัน ปิดลงยังไงเออโอเคเนี่ยมันเป็นไอเทมที่เพิ่มสถานะติดตัวมากกว่านะครับสถานะติดตัวแรกก็คือ Chain Lightning ครับไอ Chain Lightning เนี่ยนะครับมันคือการโจมตีปกติสร้างโบนัสความเสียหายเวท สี่สิบถึงแปดสิบสอง หน่วยนะครับก็คือแบบเนี้ยเวลาเราตีปกติไปนะครับมันจะมีโบนัสเวทเพิ่มขึ้นมาหลายคนดูว่าไม่เห็นมีเลยอะพี่มันก็สาม หก ห้า สาม สาม ห้า ศูนย์แบบนี้ปกตินี่พี่ใช่ไหมแต่ว่าต้องบอกนี้ครับว่าเดี๋ยวผมลองขายทิ้งดูครับมันจะบวกมาให้แบบบวกมาให้ในตัวแหละมันไม่ได้ลงมาข้างล่างเหมือนชวายแฮนเดอร์ครับมันบวกใส่เข้าไปใน damage เลยนะครับแบบนี้ครับถ้าตีปกติแบบไม่ออกไอเทมเห็นไหมตีโดนสามร้อยตีโดนสองร้อย ตีโดนสองร้อยเก้าสิบเก้า สามร้อยนะครับแต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราออกดาบสายฟ้าปุ๊บครับ แล้วตีเร็วขึ้นแล้วก็ตีแรงขึ้นด้วยความที่ว่ามันมาผสมอยู่ใน damage ปกติของเราแล้วนั่นเองนะครับอันนี้คือสกิลติดตัวสกิลแรกส่วนสกิลที่สองครับการโจมตีปกติทุกสามครั้งจะทำการช็อตศัตรูครับมันจะช็อตแบบนี้ นี่ครับช็อตไปแล้วถ้าจำไม่ผิดมันจะช็อตศัตรูได้ประมาณสามตัวนะครับสองตัวสามตัวนี่แหละนับจากไอตัวหลักนะครับเนี่ยสมมติช็อตใช่ไหมครับตีครั้งที่หนึ่งตีครั้งที่สองตีครั้งที่สามมันก็ช็อตแค่สามตัวนะครับแล้วก็มีคนบอกว่าเฮ้ยเมื่อก่อนมันช็อตยิ่งตัวหลังยิ่งโดนแรงนะพี่ดูครับเวลาช็อตตัวหลังยิ่งโดนแรงหรือเปล่า โดนเท่ากันแล้วนะครับ ต้องบอกว่า patch นี้มันจะช็อตโดนเท่ากันแล้วเหมือนเขาแก้ไปแล้วครับที่แบบยิ่งตัวท้ายๆยิ่งโดนช็อตแรงเนี่ยเหมือนแก้ไปแล้วแต่ความเก่งความโกงก็ยังคงอยู่ครับหลายคนดูถึงตรงนี้ก็รู้สึกว่าก็ไม่เห็นเก่งเลยอ่ะไม่เห็นโกงเลยครับพี่ทำไมพี่บอกว่ามันโกงทำไมถึงบอกว่าติด meta ใช่ไหมต้องบอกนี้บารอนเป็นตัวละครที่ ใช้เขาเรียกว่าใช้สกิลติดตัวของไอเทมอ่ะเยอะครับก่อนหน้าที่จะใช้ในส่วนของบิสเบสเนี่ยบารอนใช้อะไรมาก่อนนะครับเราก็ใช้อันนั้นเหมือนเดิมครับก็คือเราจะเน้นเร่งให้สกิลติดตัวของไอเทมออกมาเยอะที่สุดครับชิ้นแรกเลยครับออกรองเท้าตีเร็วแล้วขึ้นเป็นชวายแฮนเดอร์ชวายแฮนเดอร์เรารู้กันอยู่แล้วนะครับสกิลติดตัวคือตีปกติได้ความเร็วในการโจมตีเพิ่มมาเป็น passive แรก passive ที่สองครับตีปกติได้โบนัสความเสียหายเวทเด้งขึ้นมาอีกมี cooldown ศูนย์จุดสามห้า วินะครับตรงนี้ครับไม่ทับกับดาบสายฟ้านะครับสามารถใส่ร่วมกันได้ถ้าบอกว่าชวายแฮนเดอร์มีสองสกิลติดตัว นะครับแล้วก็มี stat ให้ด้วยนะครับพอออก Zweihander เสร็จปุ๊บไอเทมที่ผมเซตนะเป็นรองเท้าตีเร็ว Zweihander นะครับเพราะยังไงก็เป็นไอเทมหลักอยู่แล้วนะครับแล้วก็ขึ้นมาเป็น Blitz Blade เลยครับ Blitz Blade ก็ทำให้เราตีเร็วขึ้นไปอีกครับจะเร่งตีเร็ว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 แล้วก็ช็อตรัวๆตีเร็วช็อตรัวๆประมาณนี้นะฮะแล้วก็พอออก Blitz Blade เสร็จปุ๊บครับเราได้ตีเร็วได้ช็อตนะครับแล้วก็ได้ damage เพิ่มขึ้นมา หลังจากนั้นครับผมแนะนำเลยนะครับ Talon หลายคนอาจจะงงว่าทำไมเป็น Talon มันดูกระโปกมากเลยนะพี่นะฮะก็ต้องบอกนี้ครับตัวละครของ Boltbaron เนี่ย damage ของมันเนี่ยสมมุติเราออกของเวทจำนวนราคาเท่ากันใช่ปะแล้วเราไปออกของกายภาพราคาเท่ากันนะครับของกายภาพมันจะบวก damage เขาเรียกบารอนมันจะตีปกติเป็นเวทอยู่แล้วมันไม่มีกายภาพถูกปะแต่ถ้าออกของกายภาพอ่ะมันจะเปลี่ยนเขาเรียกว่า convert สายกายภาพมาสู่เวทแล้วมันจะเปลี่ยนจากกายภาพมาเป็นเวทที่แบบแรงมากๆนะครับเพราะงั้นการออก Talon มาช่วยเสริม damage ให้บารอน Talon ช่วยบารอนอ่าใช่กูพูดถูกแล้วนะครับแล้วนอกจากนั้นยังมีความเร็วในการโจมตีนะครับและมีดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งดูดเลือด สิบเปอร์เซ็นต์ เราใช้งานไม่ได้ตรงนี้เป็นดูดเลือดกายภาพก็ช่างแม่งแล้วกันนะครับเราสนใจเนี่ยก็คือ damage ความเร็วในการโจมตีและสกิลติดตัวครับ Dragon Breath การโจมตีปกติจะสร้างความเสียหายกายภาพอีกแล้ว แปดเปอร์เซ็นต์ ของ เอช พี ศัตรูเท่ากับว่าบารอนเนี่ยไอ้สามชิ้นที่แม่งออกเนี่ยแม่งสกิลติดตัวล้วนๆเลยนะครับแล้วเวลามันตีสามชิ้นเนี่ยมันก็จะตีคลั่งๆหน่อยนะครับอันนี้ออกแค่สามชิ้นยังไม่ออกดาบชิ้นที่สี่นะเนี่ยเวลาเราเล่นบารอนใช่ปะถ้าเราตีปกติเดี๋ยวเอา เอ ไอ ออกก่อน อ่ะเราตีปกติแบบเนี้ย ผมว่าเท่าที่อยู่มันก็แรงแล้วนะเนี่ยตีเทนเวลสิบห้านะครับเนี่ยก็แรงแล้วนะเรายังไม่ใช้สกิลเลยครับแต่ถ้าใช้สกิลตีไปใช้สกิลตีไปพุ่งปุ๊กปิ๊ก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 มันก็แรงอยู่นะครับอันนี้ย้ำว่าแม่งเป็นแท้งนะครับเวลสิบห้าแล้วด้วยไอเทมเราก็ยังไม่เต็มอ่ะแล้วก็อีกชิ้นครับที่ผมจะออกเลยก็คือในส่วนของชิ้นนี้ครับ Soaring Aura ต้องบอกเลยว่า Soaring Aura แม่งดีมากๆดีสำหรับบารอนแบบสุดๆนะครับเพราะว่าสกิลเนี่ยมันบวกพลังเวทลด cooldown พลังชีวิตแล้วใช่ปะแม่งยังบวกพลังก็เรียกว่าสกิลติดตัวนะครับโจมตีปกติหรือใช้สกิลเนี่ยจะได้รับการเจาะเกราะเวท สิบถึงยี่สิบสี่ แต้มสูงสุด สิบ ครั้งนะครับหรือว่าเวลตันที่ สิบห้า ปุ๊บจะเจาะเกราะ สองร้อยสี่สิบ ถ้าเก็บ stack ครบพอลองมาปุ๊บครับการโจมตีปกติจะเพิ่มเจาะเกราะ การพุ่งใช้สกิลจะเพิ่มเจาะเกราะทุกอย่างจะเพิ่มเจาะเกราะแม้กระทั่ง ulti ของเราแม่งก็เพิ่มเจาะเกราะแล้วคิดดูว่าถ้าเรา ulti เข้า fight stack เราเต็มเราก็ตีได้ถูกปะเราก็ตีปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเจาะเวทยิงช็อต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 หน้าไอ้ passive บารอนมันตีตอนกายร่างเป็นเทพเจ้าสายฟ้ามันตีกระจายอยู่แล้วแล้วดาบสายฟ้าก็กระจายเพิ่มแล้วก็พุ่งตีกระจายหมุนมั่วหมดโหเจาะ สุดยอดครับผมบอกเลยโคตรมันนะครับแล้วก็ชิ้นสุดท้ายแล้วแต่นานาจิตตังเลยอยากจะอึดก็ออก Frost Guard มาเพิ่มความอึดตามปกติไปนะครับหรือว่าอยากจะอึดขึ้น Holy of Holy ก็ได้มันมีทั้งพลังเวทมีทั้งในส่วนของเอ่ออุ้ยอันนี้เปลี่ยนเหรอ อุ้ยไอ้ Holy of Holy เปลี่ยนครับ เปลี่ยนใช่ไหมพลังเวททุกร้อยเพิ่มสัดส่วนความเสียหาย ศูนย์จุดห้า ลด ว้าวอันนี้ก็โอเคนะเดี๋ยวเดี๋ยวต้องอ่านดีๆอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ข้ามไปก่อนแล้วกันเอาเป็นว่าออก Frost Guard ก็ดีเหมือนกันนะครับ Frost Guard ก็ดีเพิ่มความอึดหรือว่าจะเอา Apocalypse ก็แรงเหมือนกันแต่ว่าถ้า Apocalypse ผมแนะนำว่าไปขึ้นเป็นดาบแดงอะไรแบบนี้ดีกว่าเพราะว่าดาบแดงให้ damage กายภาพเยอะแล้วมันจะแรงแล้วก็เลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ เอ้ยต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดน damage แรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ดีหรือว่าจะเอาความอึดครับก็เป็น Diminisher ได้ทั้งเลือดได้ทั้งลด cooldown เวลาใกล้ตายก็กดดาบปุ๊บอึดต่อนะครับอึดทนนานทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วแต่เลยครับว่าอยากจะบิ้วเป็นแบบไหนเซตเป็นประมาณใดนะครับเลือกได้ครับแล้วก็ถ้าความเร็วในการโจมตีแรงเกินก็เปลี่ยนเป็นรองเท้ากัน ซี ซี ก็ได้นะครับเพราะเซตนี้เนี่ยมันให้ความเร็วในการโจมตีเยอะอยู่สมมุติเราตีครบแบบเนี้ยนะครับมันก็ให้ความเร็วในการโจมตีหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดแล้วนะครับก็สามารถจะเปลี่ยนได้ก็เรียกได้ว่าเป็นสายยุงที่กัดไปเรื่อยๆกวนไปเรื่อยๆ มันจะเก่งขนาดไหนโกงมากไหมเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูในตัวเกมเลยดีกว่านะครับว่าเล่นจริงจะเป็นยังไงเกมนี้ผมโดน warp ใส่ด้วยแม่งกวนตีนกูจัด <laughs> ไปดูกันเลยครับ และก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ในตัวเกมนะครับทุกคนเดี๋ยววันนี้ครับผมพาทุกคนมารีวิว Boltbaron ใน patch ใหม่ที่กำลังจะเข้ามานะครับกับดาบสายฟ้าสุดโหดของเขานะต้องบอกแบบนี้ก่อนว่าบารอนในช่วงต้นเกมเนี่ยมันจะไม่เก่งนะครับมันจะเก่งพอมีของประมาณสี่ชิ้นขึ้นไปสามชิ้นสี่ชิ้นมีดาบสายฟ้ามีชอยแฮนเดอร์เงี้ยถึงจะเก่งนะฮะก็ฟาร์มวนไปเลยครับหาเงินวนไปสำหรับตัวละครตัวนี้แล้วต้องบอกนี้ก่อนว่าคลิปนี้เกมนี้เป็นเกมที่ไฟล์เสียงเหมือนจะพังนะคือเสียงไม่ออกอะนะฮะเพราะงั้นเนี่ยก็รับฟังเสียงของผมแล้วก็เดี๋ยวผมจะใส่ บี จี เอ็ม คลอคลอมาให้แล้วกันนะครับดูคลิปนี้จบก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้วยว่าบารอนในแพทหน้าที่กำลังจะถึงเนี่ยรู้สึกยังไงกับมันบ้างนะครับอ่ะอย่างแรกครับการฟาร์มยังคงเหมือนเดิมนะครับอัพสกิลหนึ่งนำแล้วก็ฟาร์มตี creep หาเงินวนๆไปข้อดีของบารอนก็คือ late game ค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งมากๆเลยนะครับแยกดันเก่งยืนสู้ได้เกือบจะทุกตัวใช้คำว่าเกือบจะละกันนะครับมันไม่ทุกตัวหรอกแต่ก็ต้องรอมีของครับข้อดีก็แรง late game นะส่วนข้อเสียก็ late game ข้อเสียก็ต้นเกมจะเหนื่อยหน่อยนะครับกับการหาเงินแบบนี้อย่างที่เห็นครับเซิร์ฟ test เซิร์ฟ beta ก็จะมีพวกมึนๆอยู่เยอะนะครับเลนล่างไม่มีคนไปเลนกลางไม่มีคนเคลียร์ <laughs> หนักจัดนะครับบอกเลยว่าหนักจัดแต่ก็เราก็ฟาร์มหาเงินไปครับเอาแบบนี้ถ้าเจอกรณีแบบนี้ในเกมจริงหรือว่าในเซิร์ฟจริงนะครับก็ให้มา tag wave creep มาฟาร์มแล้วก็หาเงินเลยครับ แล้วดูครับ จี จี ชุมมาไล่ผมนะโอ้โหหลังยันหลังบ้านเลยครับของจริงเนี่ย อะไรวะเนี่ยเซิร์ฟ test กูเจอได้หลังป้อมครับเท่จัดเท่จัดเท่จัดได้หลังป้อมก็เอาเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่รอกันอย่างที่บอกรอกันครับรอมีของรอรวยก่อน แล้วดูมันแป้งแป้งอุ้ยยืน warp ใส่ด้วยเป็นไง ยืน warp ใส่ด้วยฟอเรนติโน่โคตรจะโก้กูจะบ้าแล้วมันรั่วอะไรเนี่ยเออก็ยังคงเป็นเขาเรียกว่ายังคงความเป็นเซิร์ฟ test อยู่นะครับ อาจจะดูดุดันในบางจังหวะแต่ก็ยังมึนอยู่เหมือนเดิมก็การเล่นของเรายังคงเหมือนเดิมนะครับถ้ายังไม่มีดาบสายฟ้ายังไม่มีชวายแอนเดอร์ในช่วงต้นเกมก็อาจจะ low profile ฟาร์มไปเรื่อยๆหาเงินไปก่อนนะครับไม่ต้องรีบไม่ต้องร้อนอะไรตามแบบฉบับจะเล่นใน rank ซูหรือ rank Diamond เนี่ยมันก็ไม่ต่างกันนะครับก็คือต้องฟาร์มนะต้องหาเงินก่อนนะครับ แล้วก็ปกติอะถ้าเป็นไปได้เล่นป่าควรฟาร์ม creep ให้ครบทุกตัวนะครับ แต่ว่า patch นี้ครับ เอ้ยไม่ใช่ patch นี้เกมนี้ดีกว่า เกมนี้เนี่ย <laughs> เพื่อนผมไม่อยู่ครับ แล้วผมจะไปฟาร์ม creep ตัวเล็กผมก็จะไม่ได้เงินร้อยกว่าบาทตรงกลาง เพราะงั้นผมมาเอาร้อยกว่าบาทตรงกลางแล้วก็กลับมาฟาร์ม buff วนตามเขาเรียกว่าวนตามเวลาไปดีกว่า ไม่ต้องรีบนะต้นเกมอะฟาร์มฟาร์มหาเงินไปครับงุกงิกงุกงิกไปก่อน ไม่รีบไม่รีบ แล้วก็อาจจะเห็นว่าผมกด skill ช้าๆ กดไม่ติดคือผมกดไปแล้วนะแต่ skill มันไม่ไปผมก็ไม่รู้เหมือนกันทำไมนะ ปกติผมใช้ iPhone เล่นนะครับ อันนี้เอา Android มาเล่นเซิร์ฟ test นะครับ Infinix <laughs> ไม่โคตร lag เลย กดไม่ค่อยติดบางทีกดไม่ไปนะไม่ได้โทษมือถือ อาจจะเป็นที่เน็ตผมก็ได้อาจจะเป็นที่เน็ตก็ได้ ดูแบบเซิร์ฟ test กวนตีนแต่ละคน อ่ะมาอีกแล้ว นี่เหมือนเขาเล่นด้วยกันนะ เอาลิเลียมายืนกวนตีนแล้วก็เอาฟอร์เรนมาแบบมาลำใส่ผมเนี่ยนะฮะ อย่างที่เห็นนะต้นเกมเรา damage ไม่ค่อยมีอยู่แล้วครับ บารอนตอนที่ยังไม่มีชวายแฮนเดอร์กับดาบสายฟ้ามันยังแบบดูบอบบางตามท้องเรื่องอยู่นะ ก็พยายามหาเงินไปก่อนก็ได้ครับ หาเงินจากการฆ่าคนหาเงินจากการฟาร์ม creep ไปก่อน รอมีของเห็นว่าผมไม่พยายามเดินบวกเลย ยกเว้นแต่มันมาบวกผมเองนะครับ ยกเว้นแต่เขาเขามายุ่งกับผมเองอะผมไม่เคยไปยุ่งกับใครผมอยู่ของผมดีๆแบบเนี้ยนะฮะ ฟาร์มหาชวายหาดาบสายฟ้าต้องบอกนี้สาเหตุที่ผมไม่ขึ้นดาบสายฟ้าก่อนนะครับ ดาบสายฟ้าเนี่ยมันก็ดูดีครับกับบารอน แต่โกงสุดของบารอนมันคือชวายแฮนเดอร์นะครับ ไอเทมที่บวกความเร็วในการโจมตีบวกตีโบนัส damage เวท แล้วก็เป็นไอเทมที่เพิ่มพลังเวทเยอะ เพิ่มความเร็วในการโจมตีเยอะนะฮะ ก็ยังไงก็เป็นไอเทมที่เป็นหลักของบารอนอยู่แล้ว ต่อให้อยากจะรีวิวดาบสายฟ้าเท่าไหร่ก็ตามนะครับ ก็ต้องขึ้นชวายก่อนนะครับ มาบวก มาบวกก็ตีตีเล่นกับฟอร์เรนถามว่ากวนได้ไหมก็กวนได้นะ แต่อย่ากวนสุดนะครับเดี๋ยวมันสวนครับ <coughs> โดนเขาสวนน่าจะเหนื่อยอยู่ครับ ยืนช็อตๆไปช็อตๆตีๆช็อตๆตีๆช็อตๆตีๆไป โอเค แล้วก็ฟาร์มต่อครับ คือต้องพูดยังไงดี patch ที่กำลังจะมาถึงอะบารอนตีปกติโหดขึ้นครับ เพราะว่าดาบสายฟ้านี่แหละ ที่แบบบวก damage การตีปกติบวกตีสามครั้งเพิ่มช็อตเคลียร์ creep เก่งตีแรงขึ้นนะ ก็เป็นตัวละครที่ผมมองว่าน่าสนใจครับ อาจจะโผล่กลับมาติด meta อีกเลยก็ได้นะ เออ <coughs> เพราะตอนนี้พูดตรงๆว่าบารอนใน rank Supreme ผมไม่ค่อยเห็นเหมือนกันนะ เวลากดไปก็ไม่ไม่ค่อยเจอหน้าบารอนสักเท่าไหร่หลังจากโดน nerf หนักมานะครับ ที่ ulti จาก สิบ วิเหลือ แปด วิอะไรเงี้ย เออ ก็หายไปประมาณนึงเหมือนกัน ตอนนี้ก็เริ่มเริ่มจะกลับมาครับ ใกล้ละ ใกล้จะมีละดาบสายฟ้านะครับ ต้องบอกว่าเป็นตัว low profile จริงๆนะ หาเงินฟาร์ม หาเงินฟาร์มมือใหม่อ่ะ ผมแนะนำว่า เออ คุณก็น่าเล่นตัวนี้เหมือนกัน เพราะว่าคุณไม่ต้องไปบวกเยอะครับ คุณก็หาเงินเดินฟาร์ม หาเงินเดินฟาร์ม เรียนรู้ไปก่อนว่าเกมมันเล่นยังไง มีเงินแล้วมันเก่งกว่าบ้าบวกยังไง ก็ลองหัดบารอนก็ได้ครับ ถือเป็นตัวสนุก ฟาร์มหาของ มีจังหวะบวกค่อยบวกแบบเนี้ย objective ยังไม่ได้เก็บนะ เพราะเลนพังทุกเลน <laughs> ผมซ่อมเลนก็หมดเวลาแล้วครับ อ่ะเคลียร์ไหม เปิดเกมมาผมโดน warp ใส่นะ เดี๋ยวจบเกมกู warp ใส่บ้างนะกูบอกก่อน ให้ warp แก่ท่าน warp นั้นถึงมึงนะครับ <laughs> อย่าหาผมเกรียนนะ ผมโดน warp ใส่ก่อนนะครับ รอใกล้จบเกมก่อน ถ้าชนะจะ warp ใส่ ไม่ชนะเราก็อยู่เฉยๆ ปล่อยให้มัน warp ใส่เราไป <laughs> จังหวะนี้ผมไม่ไปช่วยเพื่อนบวกนะ เพราะผมคิดว่ากูฟาร์มเอาดาบสายฟ้าก่อน <laughs> จะมารีวิวดาบสายฟ้าเพื่อนจะจบแล้วครับมาโซโล่อะไรวะเนี่ย ฟาร์มไปก่อนครับ ฟาร์มไปก่อนไม่รีบ ผมว่าฟาวเลนมันก็ลำดีอยู่นะ มันน่าจะลำแวนได้อยู่นะ แบบกระโดดปาแปะตีปุ๊ปะปุ๊ปะเนี่ย อ่ะดาบสายฟ้ามาแล้วครับ จะเห็นว่าความเร็วในการโจมตีของเรามันจะดูเพิ่มขึ้นมาเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ damage ที่จ่ายออกไปเนี่ย มันก็ดูดีขึ้นนะ แต่เดี๋ยวลองไป fight ดูครับ ไม่รู้จะได้ fight ป่ะนะ <laughs> พุ่ง skill หนึ่งเปิด ulti ช็อตจิ๊ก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 โอเค แรงอยู่ อ่ะ เจอบีโร่ครับ เวลสิบสองกับเวลเก้าเอาไงมันก็ไม่ชนะเราอยู่แล้ว อย่างที่บอกบารอน late game มันเก่งอยู่แล้ว แล้วบีโร่มันเป็นตัวเก่งต้นเกมกลางเกมครับ พอ weight น้ำหนักกันเนี่ย เงินผมมากกว่าของผมมากกว่าไงผมก็ชนะมันครับ <coughs> แต่ไหนเห็นว่าเจอฟอร์เรนผมไม่พยายามสู้ตรงๆนะ เพราะบารอนที่สู้ฟอร์เรนตรงๆ รอดยากครับ <laughs> บอกเลยรอดยากครับ เนี่ยก็ถ้าเล่นตรงขื่อตรงเนี้ยเราสามารถพุ่งข้ามขื่อไปมาไปมาไปมาแบบเมื่อกี้ได้นะ ก็แบบจุกหลบจุกหลบอะไรเงี้ยนะครับ เอลสูแล้วพุ่งไปตีได้ครับตีหนึ่งทีแปะแปะเนี่ย สองทีก็ครึ่งหลอดก็แรงอยู่นะแล้วดูไอเทมที่ผมออกครับ มันดูเป็นไอเทมที่ไม่ค่อยมีอะไรถูกป่ะ <coughs> แต่ผมบอกเลยว่า ดีมากแรงมากนะครับ เนี่ยแจ๊ะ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 พุ่งตีพุ่งตีพุ่งตีเห็นว่าสายฟ้าช็อต คือพอเรากลายร่างเทพสายฟ้า เราตีกระจายอยู่แล้ว ออกดาบสายฟ้าตีสามทีกระจายต่อ พุ่งตี passive กระจายใช้ skill ชนกระจายเนี่ยมันจะเร่ง damage ให้เราเยอะมากๆครับ ปิดไมค์ไปไอเมื่อกี้ อยู่ๆก็คันคอ แต่บ้า อ่ะแล้วก็พอมีดาบครบนะครับสามชิ้นปุ๊บ เราก็จะขึ้นเป็นดาบฟาร์มเวทนะครับ เป็นชิ้นที่สี่นะ แล้วก็ถ้าจะออกเป็นห้าดาบก็จะเป็นดาบเหลืองชิ้นที่ห้านะครับ แล้วก็จะดาบแดงชิ้นที่หกอีกเออ นี่น่าสนใจทำคอนเทนต์อยู่นะเนี่ย บารอนหกดาบนะครับ ดาบทุกชิ้น เออ เอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่ เดี๋ยวไว้เข้าไทยเดี๋ยวผมทำให้ บารอนเซตหกดาบ ก็เดินไปจริงๆตอนเกิดแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วครับ พุ่ง skill หนึ่งตี พุ่ง skill หนึ่งตี เปิด ulti ตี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  skill สองใช้ตอนแบบกันตาย หรือว่าใช้ตอนแบบไม่มี skill ให้กดอยากจะ stun หรือหยุดศัตรูเงี้ยก็ใช้ แต่ข้อเสียของบารอนก็นี่เลยครับพ่อมด Clever Pay บริการเติมเกมที่สายเปย์เกมไว้วางใจที่สุดณตอนนี้ การันตีผู้ใช้บริการจริงมากกว่า สามแสน คนครับ สะดวกรวดเร็ว พร้อมให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โปรโมชั่นจัดเต็มพร้อม Code ส่วนลดสำหรับคนดูช่อง เจ โอ พี นำไปใช้ลดเพิ่มได้อีก เปย์คุ้มเปย์ฉลาดต้อง Clever Pay เท่านั้นครับ สุดท้ายนี้สำคัญสุดๆเลยนะครับ ตอนเติมครับ อย่าลืมครับใส่ Code เจ โอ พี เข้าไปเขาจะได้รู้มาจากผมครับ และจะได้จ้างผมต่อนะครับ นี่สำคัญมากๆนะครับสำคัญกับปากท้องผม ฝากไว้ด้วยนะครับ ไปดูในเกมกันเลยครับ เหมือนเดิมครับ แพทนี้อ่อนลงเยอะครับ ulti จาก สิบ วิเหลือ แปด วิเนี่ยมัน cooldown นานมากครับ ถ้าไม่มี ulti ก็แนะนำว่าไม่ต้องบวก หาฟาร์มหาอะไรไปก่อนนะครับ โอ้ช็อตทีก็แรงนะเนี่ย ช็อตทีก็แซบๆเดืออ้ายเลย ก็ประมาณนี้นะ กับการรีวิวบารอนดาบสายฟ้านะ ผมมองว่ามันก็เล่นง่ายดี ฟาร์มสนุกดี แล้วก็ในจังหวะ fight ใหญ่ในเวลาตีเห็นว่ามันจะไล่ช็อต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 แบบเนี้ยนะครับ มันก็ถือว่าเป็น damage เสริมที่ดีมากๆนะ เพราะตัวบารอนยังไงก็ได้ตีเกิน หก ครั้งอยู่แล้วนะ ใน fight ใหญ่นะ พุ่งตีพุ่งตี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 เก็บ stack พุ่งตีพุ่งตีพุ่งตีเปิด ulti ไล่ช็อตตีตีตีเงี้ยมันมันตีทุกจังหวะในการใช้ชีวิตของมันอยู่แล้วนะครับ เพราะงั้นการออกดาบสายฟ้ามันคุ้มแน่นอนครับ ช็อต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  เรียบร้อยครับ ชิวจัด ชิวจัดบารอนชิวจัดดูดิ เนี่ยถ้ามันมี stack แบบนานสิบวินะโหมันพุ่งโจ๊ะพุ่งโจ๊ะเลยอะ อ่ะดาบชิ้นที่สี่เพิ่งมาครับเอ้ยชิ้นที่ห้าเนี่ยนี่ชิ้นที่ห้าโอเค ก็ประมาณนี้นะครับกับบารอนในแพทอนาคตที่กำลังจะมาถึง เดี๋ยวเข้าไทยเนี่ยเดี๋ยวผมทำสายหกดาบให้ดูนะครับ ว่ามันจะแรงมันจะโหดขนาดไหน และจังหวะนี้ผมไม่ได้เกรียนนะมันเกรียนใส่ผมก่อนนะครับ ผมย้ำอีกรอบมึง warp ใส่กูกู warp ใส่มึงนี่คือความเท่าเทียมครับขอบคุณครับ <laughs> โอเค ก็ประมาณนี้ครับกับบารอนดาบสายฟ้านะครับ คิดเห็นยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ ว่าเข้าไทยมาจะติด meta เหมือนเดิมหรือไม่อย่างไรนะครับในวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก็เจอกันคลิปหน้าครับ วันนี้ไปแล้วครับ ย้ำอีกรอบครับ มองขวาล่างครับ เวอร์ชั่นทดสอบยังไม่สมบูรณ์นะครับ เข้าไทยอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงครับผม วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ